สวัสดีครับพี่พี่น้องๆท่านวันนี้สวัสดีตอนเที่ยงๆนะครับมื้อนี้ก็พอคนผู้ให้เสียงดีก็แล้วครับพี่น้อง มาลัยทองเสียงพิณช่างพิณบ้านๆนะครับมื้อนี้ก็ สิรีวิวพิณนะครับเนาะ ไม่ตะแบกนะครับเนาะ โปร่งไฟฟ้านะครับ ไซฟิตแมนนะครับเนาะมีตั้ง tuner ในตัวครับ อันนี้ยังเปิดปิดเสียงไว้นะครับเนาะตั้ง tuner ไว้สเปคคร่าวๆก็คือนะครับ3สายนะครับเนาะ3สาย15เฟสนะครับหัวหนัก CNC วิกจอยนะครับถอดได้ครับ บิดอันนี้มีหัด tuner คือติดไว้ใช่นะครับพี่น้องลูกบิดตันอย่างดีครับ วันนี้สิรีวิวเราเฝ้า ส่งนะครับเนาะส่งตอน ช่วงบ่าย 3นะครับ นี่ครับ ความเงางามกับงามนี่ครับ สีครับพี่น้อง ครับ ฟังเสียงมันครับพี่น้องฟังเสียงโปรมันก่อนครับ รีวิวความกัน3ตัวครับวันนี้ครับ โอ้โห นี่ครับถอดออกนะครับเนาะใส่ลูกหน่อยครับ คู่นะฟังเสียงครับอันนี้ครับ อันนี้ยังไม่ได้ไฟฟ้านะครับเนาะ กดเบิ้งครับไฟฟ้าจะขึ้นมานี้ครับ นะครับดังแห้งกับพอลงอีกครับ นี่ครับเรามาฟังเสียงโปมันครับพี่น้อง นุ่มนวลนะครับเนาะ นี่คือเสียงโป่งสดๆนะครับพี่น้องเครื่องสดๆบาดำนะครับเนาะสวยงามครับ อินเลก็สวยงามครับ ฟังเสียงไฟฟ้ามันครับพี่น้องมานี้ครับกดขึ้นมาปุ๊บก็นะครับ ไฟฟ้านะครับเนาะ กดเบาๆก็ได้ครับพี่น้อง ฟังมันครับ ไปสิไปเล่นไล่ที่ยากที่สุดนะครับแต่ตอนหัดพิณใหม่ครับไล่แรกของชีวิตครับเต้ยโค้งเนาะพี่น้องเนาะสัก3รอบครับฟังมึงครับพี่น้อง เสียงก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะตัวใหญ่ครับเสียงมันม่วนนะพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้รีวิวสดๆนะพี่น้องนะสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับเนาะสเปคหรือว่า ค่าดองเท่าใดสิก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก่อนส่งงานนะครับชมความสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ สวยงามครับพี่น้อง ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับความสวยงามนี่ก็เป็นไม้ปลาดำ เป็นไม้กวางแดงนะครับเนาะแต่ว่าลายงามกับความตัวใหญ่นะครับได้ใส่ปลานี่มาปลานะครับ ก็ยังคงความสวยงามอยู่พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะช่างพิณบ้านกับคนผู้หายเสียงดีเมืองขอนแก่นที่เขาเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับพี่น้องขอบคุณครับ